สนับสนุนข่าวโดย ยกระดับความแรงและทนด้วย เอฟ บี Premium Gold เอส เอ็ม เอฟ เอฟ บี แบตเตอรี่ไฟดีไม่มีทรยศ
สวัสดีครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานเครื่องหอมแก่จุฬาราชมนตรีที่พักรักษาอาการป่วยโรคเป็นลำไส้อักเสบเฉียบพลันนะครับวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเรือเอกชุมพลปัจจุสานนท์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์เชิญเครื่องหอมพระราชทานไปมอบให้นายอาสิทธิ์พิทักษ์คุมพลจุฬาราชมนตรีคนที่สิบแปดซึ่งป่วยด้วยอาการลำไส้อักเสบเฉียบพลันเข้าพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เมื่อวันที่หกธันวาคมที่ผ่านมาครับสร้างความปลาบปลื้มให้แก่นายอาสิทธิ์และครอบครัวเป็นอย่างยิ่งขณะนี้นายอาสิทธิ์มีอาการดีขึ้นแต่ยังมีอาการอ่อนเพลียและมีลมในช่องท้องคณะแพทย์จึงให้พักฟื้นรอดูอาการอีกสักระยะหนึ่งครับ ชาวบ้านที่จังหวัดแพร่ชุมนุมประท้วงกรมทางหลวงวิงวอนให้ยกเลิกการก่อสร้างสะพานข้ามทางรถไฟนะครับหลังจากที่มีการยกเลิกการสร้างรถไฟความเร็วสูงผ่านจุดนี้แล้ว ชาวบ้านราวสองร้อยคนรวมตัวกันที่บริเวณถนนข้ามทางรถไฟหน้าวัดแพร่ธรรมารามอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่พร้อมกับชูป้ายขอให้กรมทางหลวงยกเลิกการก่อสร้างสะพานข้ามทางรถไฟที่ใช้งบประมาณถึงหนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาทกลุ่มชาวบ้านก็บอกนะครับว่าการก่อสร้างสะพานข้ามทางรถไฟสายเด่นชัยแพร่เพื่อรองรับโครงการรถไฟความเร็วสูงและรถไฟรางคู่ต่อมาได้ถูกยกเลิกจึงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องสร้างสะพานข้ามทางรถไฟให้เสียงบประมาณและควรนำเงินไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นจึงขอให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทบทวนและยกเลิกการก่อสร้างสะพานข้ามทางรถไฟแห่งนี้ด้วย ต่อกันที่ต่างประเทศนะครับเกิดเหตุประท้วงขณะที่มีผู้ประท้วงปะทะกับตำรวจในเมืองไลป์ซิกที่ประเทศเยอรมนีนะครับเหตุการณ์นี้มีผู้บาดเจ็บจำนวนมาก เหตุปะทะกันครั้งนี้นะครับเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ในเมืองไลป์ซิกทางตะวันออกของเยอรมนีขณะที่ผู้ประท้วงกลุ่มซ้ายจัดราว หนึ่งพัน คนชุมนุมต่อต้านกลุ่มผู้ประท้วงกลุ่มนีโอนาซีซึ่งมีผู้ร่วมชุมนุมราวหนึ่งร้อยห้าสิบคนโดยผู้ประท้วงกลุ่มซ้ายจัดได้ขว้างก้อนหินและประทัดใส่ตำรวจรวมถึงปิดถนนด้วยการจุดไฟเผาขยะและทำร้ายเจ้าหน้าที่ดับเพลิงด้วยขณะที่โฆษกตำรวจเปิดเผยว่าจากเหตุรุนแรงดังกล่าวทำให้มีผู้ประท้วงได้รับบาดเจ็บหลายคนส่วนตำรวจได้รับบาดเจ็บจำนวนห้าสิบหกคนอีกทั้งยานพาหนะของตำรวจยังได้รับความเสียหายอย่างหนักราวสามสิบคันนอกจากนี้นะครับตำรวจยังได้จับกุมผู้ประท้วงเป็นจำนวนมากด้วย ติดตามรายการเจาะประเด็นข่าวค่ำได้นะครับในเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีสำหรับช่วงนี้สวัสดีครับ